อนที่ 18 การแข่งขันเคลียร์ดันเจี้ยน ครั้งที่ 24 การแข่งขันเคลียร์ดันเจี้ยน เนื้อหา เคลียร์ดันเจี้ยนที่กำหนด ข้อกำหนดการเข้าร่วมเป็นนักเรียนจากสถาบันฮันเตอร์ที่รองรับโดยรัฐบาล ระยะเวลาการรับสมัคร 15 วันหลังจากที่ประกาศฉบับนี้ มาตรฐานการประเมิน จำนวนดันเจี้ยนที่เคลียร์สำเร็จ รางวัลชนะเลิศ 300,000 อะไรเนี่ย พูดง่ายๆก็คือการแข่งขันเก็บกวาดดันเจี้ยนที่ยังไม่ได้เคลียร์น่ะ แข่งเก็บกวาดดันเจี้ยนที่ยังไม่ได้เคลียร์ เพราะมันคงไม่ชอบเก็บกวาดดันเจี้ยนโดยไม่ใช้เงินล่ะ นั่นก็จริงนะ ตอนที่เกิดภัยพิบัติเหล่าผู้ตื่นพลังก็ใช้ความรู้สึกของหน้าที่และความเชื่อ แต่ทุกวันนี้โปรฮันเตอร์แทบจะทำงานเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นด้วยซ้ำ ดันเจี้ยนที่ถูกทำลายละเลยนั้นไม่สามารถทำเงินได้ มักจะเป็นดันเจี้ยนอันดับต่ำและโจมตีได้ยากทั้งนั้น เมื่อเวลาผ่านไปดันเจี้ยนที่ไม่มีการเคลียร์ก็จะมีมอนสเตอร์ล้นทะลักออกมา หลังจากการพักดันเจี้ยน ไม่ว่ามอนสเตอร์จะมีระดับต่ำแค่ไหน พวกมันก็ยังเป็นอันตรายต่อมนุษย์ทั่วไปอยู่ดี ก่อนอื่นมีนักล่าของรัฐบาลโดยเฉพาะที่จัดการดันเจี้ยนที่ถูกละเลยเหล่านั้น แต่การใช้โปรฮันเตอร์ต้องเสียเวลาไปกับสถานที่แบบนั้นโดยเปล่าประโยชน์ มันก็ไม่เข้าท่านัก เลเวล 50 โปรฮันเตอร์ เลเวล 2 กอบลินเลเวลต่ำ ท้ายที่สุดแล้ววิธีการใหม่ของรัฐบาลก็คือ การแข่งขันเคลียร์ดันเจี้ยน ถูกต้อง ระดับของดันเจี้ยนที่ยังไม่ได้เคลียร์ส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่นักเรียนรับมือได้ เนื่องจากมีนักเรียนมากพอที่จะใช้งานได้ในตอนนี้โดยพื้นฐานแล้ว แค่เขาใช้ทุกคนก็น่าจะพอ ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าหากเขาจั่วไว้ว่าเป็นการประเมินสถาบันฮันเตอร์ ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้ แต่เขาฉลาดมาก ถ้าเป็นซอยุนล่ะก็ ฉันว่านายต้องเอาชนะได้ง่ายๆตั้งแต่ครั้งแรกแน่ว่าไงล่ะ รางวัลชนะเลิศคือ300,000 ไม่ใช่แค่นั้นการแข่งขันยังเกี่ยวกับดันเจี้ยนด้วย ฉันสามารถยกระดับคลาสบรรยายได้ในขณะที่ตะลุยดันเจี้ยน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธ ฟังดูดีมากครับ ผมจะเข้าร่วม ฉันกะแล้วว่านายต้องพูดงี้ ฉันไปสมัครให้เดี๋ยวนี้แหละ แม้ว่าฉันไม่ได้ขอร้อง แค่เธอก็ค้นหาให้ด้วยตนเอง เธออาจจะต้องค้นหาไปทั่วเลยก็ได้ การแข่งขันเหรอ เหมือนการแข่งขันคราวก่อน ฉันไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวแปรแบบไหน ดังนั้นฉันต้องไม่คิดว่ามันง่ายเกินไปนัก ตัวแปรครั้งล่าสุด ซอจุน เหมือนพระเอกจะคิดแล้วเนี่ยครับ ไหนเนี่ย ทำงานหนักเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ ครั้งนี้เราต้องชนะ รวมไปถึงรางวัลด้วย ตอนนี้ผมกำลังคิดเรื่องหนึ่งอยู่ คุณซอยุน การดำเนินการแข่งขันเป็นยังไงบ้าง การแข่งขันจะกินเวลา1สัปดาห์ แม้ในตอนเริ่มต้นรัฐบาลจะส่งรายชื่อดันเจี้ยนในประเทศมาให้นะ ผู้เข้าร่วมสามารถตรวจสอบรายชื่อและจองดันเจี้ยนที่พวกเขาต้องการได้ผ่านทางแอป ถ้าอย่างนั้นดันเจี้ยนก็ต้องถูกเคลียร์ภายใน10ชั่วโมงหลังทำการจองนะ นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมยังสามารถทำการจองได้ครั้งละ1ครั้งเท่านั้น มิฉะนั้นจะถูกยกเลิก นั่นคือการป้องกันไม่ใครบางคนจองดันเจี้ยนทั้งหมดในคราวเดียวสินะ ง่ายๆก็คือการประเมินตามจำนวนดันเจี้ยนที่นายสามารถเก็บกวาดได้ และนายจะสามารถทำได้เร็วแค่ไหน งั้นความเร็วก็คือกุญแจสำคัญสินะครับ ใช่ ประมาณนั้นแหละที่ตลกคือ ว่ากันว่าค่าน้ำมันสูงกว่าสิ่งที่ได้รับดันเจี้ยนเสียอีก ถ้างั้นมันก็ยากแล้วน่ะสิครับ อะไรนะ อะไรยากเหรอ เราต้องจัดการกับมอนสเตอร์หลังจากตะลุยดันเจี้ยนใช่มั้ยล่ะ แต่ถ้าสิ่งสำคัญก็คือความเร็วล่ะก็ อะไรไม่ต้องจัดการกับศพ อย่างที่ฉันบอกไป เงินที่ได้จากศพมีไม่มาก ไม่เดี๋ยวนะ นายไม่ได้คิดจะจัดการกับศพด้วยตนเองใช่ไหม ก็ไม่มีข้อห้ามเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะครับ ผมหมายถึงมันจะน้อย แต่มันก็คุ้มค่าไม่ใช่เหรอ ถ้าเรารวบรวมได้ทีละนิดมันอาจจะมากขึ้นก็ได้จะให้ทิ้งไปอย่างนั้นได้ยังไง ถึงอย่างนั้นนายก็ต้องชนะก่อนถึงจะได้รับรางวัลนะ นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่ามันยากไง เอาเถอะสุดท้ายแล้วเงินรางวัลก็เป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆสำหรับผม ดังนั้นผมจะไม่รั่วเกินไป อะ เดี๋ยวนะ กฎที่แน่นอนคืออะไร ไม่กี่วันต่อมา ณ วันแข่งขัน เนื่องจากฉันเตรียมการมาเป็นอย่างดี อัตราความก้าวหน้าจึงเพิ่มสูงมากขึ้น ด้วยเหตุผลบางอย่าง การบรรยายของชิรอนกับเมอร์ลินถึงไม่คืบหน้าไปมากกว่านี้ เมื่อเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกๆ 10% ก็ยิ่งต้องทำบางอย่างที่แตกต่างขึ้นเพื่อให้มันก้าวหน้าขึ้น ซอยุนติดตั้งแอปหรือยัง ครับ ผมเช็คทุกอย่างที่จำเป็นหมดแล้วเมื่อวาน เข้าใจแล้ว งั้นผู้ช่วยที่นายเรียกมาล่ะ ยังไม่ถึงเหรอ ไม่ได้หายไปใช่ไหม เพราะที่นี้เป็นที่ที่เงียบมาก นั่นไม่เกิดขึ้นหรอกครับ เขาเป็นคนที่มีหนทางที่น่าทึ่งของตนเองน่ะครับ ผมไม่ได้ล้อเลียนนะ ตอนผมบอกว่าถ้าพูดถึงการนำทางแล้ว เขาเก่งกว่าเซียนดาบอีก เห็นอย่างนั้นเขามีเสน่ห์อย่างที่ไม่คาดคิดเลยนะ งั้นเหรอ อะ เข้ามาแล้ว ลุงครับทางนี้ นี่เล่าอะไรไปบ้างล่ะเนี่ย ผมคิดว่าลุงจะมาช้ากว่านี้เสียอีกมาเร็วนะครับเนี่ย ถ้ามาสายกว่านี้ใครจะรู้ว่าจะได้ยินเรื่องแปลกๆจากนายแค่ไหนล่ะ งั้น คราวนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างล่ะ ไม่กี่วันก่อน ไงซอจุน มีอะไรหรือเปล่า ทำไมจู่ๆก็โทรมาล่ะ อะไรนะ ฉันอยากลองทำงานด้วยกันไหมเหรอ นายอยากให้ฉันไปช่วยขนย้ายศพมอนสเตอร์ในการแข่งขันงั้นเหรอ แล้วก็รับบทเป็นคนขับรถให้ ครับ และแน่นอนผมเองก็จะทำงานนั้นด้วย พูดให้ถูกคือผมจะเป็นคนขนย้ายศพให้ และคุณก็เป็นคนกำจัดทิ้ง อย่างที่รู้กัน ผมต้องทำเวลาให้ได้ดีที่สุดนะครับ เหนื่อยหน่อยนะทุกคน แน่นอน ข้อเสนอของนายไม่เลวนะ แต่ปัญหาคือมีแค่เราสองคนเท่านั้นก็คงพอ แต่ที่นายบอกว่าต้องการทำเวลาให้เร็วที่สุดนะ ถ้านายแค่คิดว่าจะพยายามให้ชัวร์ว่าฉันจะได้ขนาดใหญ่ขึ้น นั่นก็ไม่จำเป็นหรอกนะ เปล่าหรอกครับ ผมต้องการลุงจริงๆ งานกำจัดศพที่จะทำเงินได้มากจากศพของมอนสเตอร์นั้นต้องใช้ทักษะอย่างแน่นอน ถ้าเป็นลุงมันซุน ฉันก็สามารถฝากอะไรกับเขาก็ได้ การแข่งขันเคลียร์ดันเจี้ยนเริ่มได้ เริ่มแล้ว เอาล่ะ ไปลุยกันเถอะลุง คุณซอยุน ไว้เจอกันนะครับ สู้ๆ ลุงมันซุนรู้กติกาการแข่งขันใช่ไหมครับ คราวก่อนนายอธิบายหมดแล้ว ฉันจำได้หมดแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ดูเหมือนพระเอกกำลังจะไปนะครับ อย่างที่รู้เป้าหมายของการแข่งขันนี้คือการระบุว่าใครสามารถตะลุยดันเจี้ยนได้มากที่สุด กล่าวอีกนัยหนึ่งคือความเร็วสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นมีสองสิ่งที่จำเป็นสำหรับการแข่งขัน 1. สามารถตะลุยดันเจี้ยนได้เร็วแค่ไหน ส่วนข้อที่2 จะบรรลุ1ได้ไวแค่ไหน ดันเจี้ยนที่รวบรวมไว้ส่วนใหญ่เป็นดันเจี้ยนที่มีมอนสเตอร์ระดับ 1-2 ดาวเท่านั้น ระยะเวลาที่ใช้ก็จะต่างกันไปตามรูปแบบของมัน แต่สำหรับผมมันไม่สำคัญหรอกนัก ดังนั้นที่เหลือคือ พิจารณาว่าผมจะหาพวกเขาให้ได้เร็วที่สุดแค่ไหน นี่คืออะไร รายชื่อดันเจี้ยนในการแข่งขันทั้งหมดและตำแหน่งของมันครับ ผมอยากให้ลุงช่วย วางแผนเพื่อที่จะ ได้ใช้เวลา การเดินทางจากดันเจี้ยนหนึ่งไปอีกดันเจี้ยนหนึ่ง ให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ นายจะให้ฉันทำ ครับ ลุงรวดเร็วและแม่นยำกว่าระบบนำทางเสียอีก โอ้พระเจ้า จับให้แน่นล่ะ ดูเหมือนเขาจะง่วงมากเลยนะครับ โกซุนจิ ซูเปอร์ไวเซอร์ ไหนดูซิคนที่เพิ่งเข้ามาคือคิมซอจุนจากสถาบัน มีสถาบันฮันเตอร์ชื่อนั้นด้วยเหรอ จากที่เห็นสถาบันนั้นน่าจะมีนักเรียนแค่คิมซอจุน คนนั้นสินะ งั้นคงประมาณ1 ชั่วโมงหรือเปล่านะ งั้นถ้าคนที่เข้าไปในดันเจี้ยนคือนักเรียนคิมซอจุน แล้วคนที่มากับเขานี่ล่ะ ตอนแรกนึกว่า จะโกงเสียอีก ฉันกังวลแทบแย่ แต่เขาบอกว่า จะรออยู่ข้างนอกซึ่งไม่ได้ ขัดกับกฎ ดังนั้นฉันก็แค่ปล่อยให้เขารอ เขาเป็นแค่คนขับรถเหรอ หา ทำไมจู่ๆประตูก็ ลุงครับ เสร็จแล้ว เตรียมพร้อมนะครับ เร็วไปนะ ฉันยังไม่ได้ดื่มกาแฟเลย ถ้ามีผู้บุคคลอื่นเข้ามารบกวนระหว่างเคลียร์ดันเจี้ยนจะถือว่าละเมิดกฎอย่างชัดเจนนะคะ ผมรู้ งั้นตอนนี้ อ๋อ ผมจัดการพวกมันหมดแล้วนะครับ อะไรนะ เคลียร์เสร็จแล้วครับ เข้ามาตรวจสอบดูก็ได้นะครับ เคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยนะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ดูเหมือนจะเคลียร์เสร็จจริงๆนะครับ อะไรเนี่ย เรื่องจริงเหรอ แม้จะเข้ามาในดันเจี้ยนเพียงแค่10นาทีเนี่ยนะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ อ๋อ นี่เหรอ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย นายมัวทำอะไรของนายอยู่อีกล่ะ 6 7 ไม่ได้มีอะไรครับ ผมแค่ไม่อยากพลาดคลาสบรรยายน่ะ คลาสบรรยาย คลาสบรรยายอะไร อะไรประมาณนั้นครับ ลุงคิดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เนื่องจากระดับมันก็ไม่ได้สูง และราคาก็ไม่ได้แพงอะไร การจัดการกับมันคงใช้เวลา 15 วิต่อตัว สมเป็นลุงเลย รบกวนด้วยนะครับ ผมจะพาพวกมอนสเตอร์มาให้เยอะๆเลย ได้ ได้ เดี๋ยวสิคะ พวกคุณจะทำอะไรกันเนี่ย ครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แน่นอนว่ามัน ไม่มีปัญหา แต่ งั้นก็ไม่เป็นไรสินะครับ 20 21 ดูเหมือนเขาจะทำกันสนุกเลยนะครับ ลุงครับ ต่อไปที่ไหน ตรงนี้มันก็ไม่ใช่แถวนี้หรอกนะ แต่เป็นจุดที่ดีที่สุดเลยล่ะ ไปกันเถอะ ดูเหมือนเขาจะทำกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็รีบวิ่งไป ทิ้งให้พนักงานยืนงง อะไรกันล่ะเนี่ย เรายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะครับ ฮิฮิฮ่าฮ่าสนุกจัง ไปกันเลย